สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเบลก็มี ห้า แบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ ในการฝึกเทคนิคการเล่นเปียโนมาฝากทุกคนกันค่ะ ก็แบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งการฝึกนิ้ว ฝึกโน้ต แล้วก็จังหวะเลยนะคะ แนะนำให้ทำทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จะเล่นเพลงดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดแรกของเรานะคะ ตรงนี้ก็เราจะฝึกโน้ตที่ตรง C position ค่ะ ก็เราจะวางมือขวานะคะ ตรงนี้คือ middle C นะคะ เราจะวางมือขวานิ้วโป้ง นิ้วหนึ่งอยู่ที่ C ตรงนี้นะคะ โด เร มี ฟา ซอน นะคะ ส่วนมือซ้ายจะต่ำลงมาหนึ่ง octave ก็คือโด ต่ำลงมาหนึ่งที่ เราจะวางนิ้วก้อยนะคะ นิ้วห้าอยู่ตรงนี้ค่ะ โด เร มี ฟา ซอน นะคะ นี่ก็คือตำแหน่ง C position ค่ะ แล้วก็ในเบอร์นี้นะคะ เป็นเหมือนจังหวะเดินค่ะ ก็จะเป็นจังหวะไม่ช้าไม่เร็วนะคะ แล้วก็โน้ตเนี่ยจะเป็นจังหวะง่ายๆนะคะ ก็คือโน้ตตัวดำก็จะมีค่าหนึ่งจังหวะนะคะ กดหนึ่งที ตัวขาวจะกดแล้วนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวกลมกดแล้วนับสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าแต่ละห้องเนี่ยมีสี่จังหวะนะคะ ต่อหนึ่งห้อง ก็เราจะนับแต่ละห้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วขึ้นห้องใหม่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะนับอย่างเงี้ยเท่าๆกัน แล้วเล่นเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้นะคะ เราก็จะฝึกจังหวะง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็โน้ตตรง position position นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยนะคะมือขวาก่อนนะคะ โน้ตจะเหมือนกันเลยทั้งมือขวามือซ้าย เดี๋ยวเราลองเริ่มฝึกโน้ตที่มือขวาก่อนนะคะ ก็เริ่มที่โด เร แล้วลงมา โด เร มี แล้วเร โด สอง โด สอง อันนี้แถวแรกนะคะ แถวที่สองค่ะ เหมือนเดิมนะคะแต่ตรงนี้กด สอง สาม สี่ สี่ จังหวะค่ะ ทีนี้มือซ้ายเนี่ยโน้ตเหมือนกันเด้เลยนะคะ แต่ว่าเราเริ่มที่นิ้วห้านะคะ เดี๋ยวลองเล่นมือซ้ายพร้อมกันนะคะ สาม สี่โด สอง โด สองโด สอง สาม สี่ ทีนี้เราก็ค่อยฝึกพร้อมกันนะคะ ยังไม่ต้องเปิดเมโทรนอม คือช่วยนับจังหวะนะคะ เครื่องช่วยนับจังหวะเนี่ยเดี๋ยวเราจะฝึกหลังจากที่รวมสองมือได้แล้วนะคะ มาลองรวมกันก่อนนับเองก่อนนะคะ ไปเลยนะคะ สาม สี่ โด สอง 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 สาม สี่ คราวนี้พอเรานับเองได้แล้วนะคะ ถ้าเราเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ย ก็อาจจะบางทีมีเท่ากันไม่เท่ากันบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ พอลองฝึกรวมได้ระดับหนึ่งเราลองฝึกกับเมโทรนอมเพื่อฝึกฟังจังหวะให้เท่ากันบ้างนะคะ ก็ให้เปิดที่ เจ็ดสิบ เลยนะคะ สาม สี่ แบบฝึกหัดที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่วางนิ้วที่เดิมเลยก็คือ C position นะคะ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือตัวโน้ตค่ะ เพราะว่าตัวโน้ตในแบบฝึกหัดที่สองนะคะ จะเป็นตัวโน้ตคาเบตหนึ่งชั้น หรือว่า eight note นั่นเองนะคะ ก็คือจังหวะจะเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นเนี่ยสองโน้ตนะคะ ถึงจะเท่ากับหนึ่งจังหวะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนดูในโน้ตเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าห้องนึงเนี่ยมีโน้ตเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะคะ คือมีโน้ตเยอะกว่าเบอร์ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นโน้ตตัวดำนะคะ สาเหตุก็อย่างที่บอกไปว่าสองตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะนะคะ เดี๋ยวเราลองมากดกันนะคะ แล้วก็ลองดูว่าจังหวะเป็นยังไงนะคะ เบอร์นี้นะคะ ให้เรานับจังหวะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และแบบนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งจังหวะเนี่ยมีโน้ตสองตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็นับไปช้าๆนะคะ สองมือโน้ตเหมือนกันเลยนะคะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และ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 
แบบนี้นะคะ คราวนี้พอเราเล่นแม่นแล้วเนี่ยสองมือแบบนับเองนะคะ ก็ลองเปิดเมโทรนอมนะคะ แล้วก็เล่นได้เลยนะคะ เราจะลงที่จังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ในเมโทรนอมนะคะ เดี๋ยวลองเปิด เหมือนเพลงเมื่อกี้นะคะ ก็คือเอ่อเหมือนเบอร์เมื่อกี้นะคะ แบบฝึกเมื่อกี้ก็คือเจ็ดสิบนะคะ แบบฝึกที่สามเราก็วางนิ้วเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเราจะกดข้ามโน้ตค่ะ ก็เป็นคู่สามแล้วไปคู่ห้านะคะ เดี๋ยวลองมาฝึกกดกันนะคะ ก็ตรงนี้ห้องแรกเลยเราจะกดเป็นโดมีโซมีทั้งสองมือเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ห้องที่สามเป็นโด มี โด มี โด สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าเล่นคล่องแล้วเนี่ย ฝึกกับ metronome ได้เลยเหมือนกันเลยค่ะ แบบฝึกที่สี่นะคะ เราจะกดเป็นเสียงสั้นค่ะ staccato นะคะ ซึ่งเราจะเห็นจุดที่ตรงใต้โน้ตนะคะ อันนี้ให้เรากดเสียงสั้นอย่างนี้ค่ะ โด อ่า เป็นกระโดดกระโดดนะคะ เสียงสั้นนะคะ อ่า สองมือจะเหมือนกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะ เราจะกดโด เสียงสั้น โด หยุด โด หยุด ห้องที่สองจะกดเป็นคู่สาม โดมี พร้อมกัน มือซ้ายก็เหมือนกันค่ะ เสียงสั้นนะคะ หยุด หยุด ห้องที่สามนะคะ จะกดโดมีซอนเป็นคอร์ด C เลยค่ะ พร้อมกันนะคะ กดเสียงสั้นค่ะ หยุด หยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างอีกรอบนึงทั้งหมดนะคะ ลองนับไปพร้อมกันนะคะ สาม สี่ หยุด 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 สอง สาม สี่ มาถึงแบบฝึกสุดท้ายนะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยน position ค่ะ เป็น middle C position นะคะ ก็คือเราจะวางนิ้วไว้ชิดกันนะคะ นิ้วจะชิดกันแบบนี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราวางที่ C position แบบนี้ใช่ไหมคะ เราเหยียบมือซ้ายนะคะ มานิ้วโป้งมาอยู่ที่ตัวโด middle C เหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้วางไม่เป็นไรนะคะ บางคนรู้สึกว่าไม่สบาย แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถวางได้เอียงๆนะคะ อย่าอย่าไปแบบซ้อนกันเยอะนะคะ คราวนี้ ในเบอร์ที่ห้าเนี่ยจะเป็นส่วนทางกันค่ะนะคะ ก็คือเราจะกดจากโดเรมีฟาโซอ่ะออกไปอย่างนี้อ่ะก็คือกดมือขวามือซ้ายนิ้วเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยลองฝึกแบบทีละมือก่อนก็ได้นะคะ ลองที่มือขวาก่อนนะคะ จังหวะจะเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และนะคะ ลองไปพร้อมกันนะคะ สาม สี่ก็จะเป็นหนึ่งและ สองและ สามและ สี่และห้องที่สองเหมือนเดิม ห้องที่สามซ้ำเดิมค่ะ แล้วก็สุดท้ายโดสองแล้วมาโดสูง โด สองแบบนี้นะคะ คราวนี้มือซ้ายค่ะ มันจะสวนทางกันก็คือนิ้วเดียวกันแต่ว่ากลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสาม สี่ และสองและสามและสี่และเหมือนเดิมค่ะ ซ้ำอีกรอบนะคะ หนึ่ หนึ่งและสองและแล้วก็โดต่ำนะคะ คราวนี้ลองพร้อมกันนะคะ เราสองมือเลยอ่ะก็จะกลายเป็นแบบโดเรมีฟาโซแบบนี้ก็คือจะสวนทางกันนะคะ เดี๋ยวลองพร้อมกันนะไปพร้อมกันนะคะ สาม สี่ หนึ่งและสองและหนึ่งและสองและ ตอนนี้ก็ครบทั้งห้าเบอร์แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนเริ่มต้นฝึกเลย ก็ฝึกได้ทั้งนิ้วโน้ตแล้วก็แบบเทคนิคนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกนิ้วที่ดีนะคะ ในทุกวันเลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่ฝึกจนคล่องแล้วนะคะ ก็ให้ฝึกกับ metronome ได้ทุกเบอร์เลยนะคะ จะทำให้เราแม่นจังหวะมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Key Signature Music นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับโลกดนตรี แล้วก็ความรู้ต่างๆ เทคนิคในการเล่นนะคะ วิธีการเล่นต่างๆนะคะ ครูเบลก็จะมาแชร์ในช่องนี้ค่ะ